สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 13 เดือนมีนาคมนะครับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำได้ปรับตัวลงมาเป็นสาเหตุมาจากข่าวตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาแล้วดีเกินคาดครับทำให้ Dollar Index นั้นขยับปรับตัวเนี่ยดีดขึ้นไปอย่างแรงเลยนะครับนักลงทุนเท่าวัดกันจาก low 102.3 ดีดขึ้นไปประมาณ 103 โอ้เกือบเกือบ 103.2 เลยนะแสดงว่าขึ้นไปเนี่ยเกือบจะประมาณ 1 จุดเหมือนกันครับตรงนี้ถือว่าแรงไหมแรงครับผมถามต่อว่าแล้วแบบนี้เนี่ยทองคำมันจะกลับไปเป็นหน้า buy อีกได้ไหมคุณครับอย่างที่กระผมได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ว่าวันนี้เราอยู่ในช่วงของรอยต่อคำว่ารอยต่อก็คือเป็นรอยต่อที่ว่าขา sell เดี๋ยวจะได้ลุ้นการลงชุดใหญ่เลยล่ะกับขา buy ที่จะได้ลุ้นการดีดตัวกลับขึ้นไปอยู่ที่บริเวณ high เดิมเราจะตัดสินกันที่วันนี้เลยครับ แล้วแนวโน้มเนี่ยมันมีโอกาสไปทางไหนคุณครับข่าวสารระยะสั้นกดดันราคาทองคำปัจจัยทางเทคนิคถ้าดูกันที่ time frame day 1 ก็จะเริ่มกดดันราคาทองคำด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามีการทำลักษณะ price action ของการกลับตัวครับคือการปิดตัวต่ำกว่าในส่วนของบริเวณนะครับนักลงทุนครับ low ก่อนหน้าเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นการปิดตัวที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับทองคำขา sell ดังนั้นเมื่อวานนี้มีการส่งสัญญาณว่ากำลัง sell เนี่ยมาแล้วนะคุณนะและประกอบกับตัว volume สูงกว่าบริเวณแท่งก่อนๆหน้าด้วยยิ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าถ้าวันนี้ทองคำจะลงจริงๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะลงแล้วนะครับแต่มันก็จะต้องมีเงื่อนไขในการดูกันเป็นทีละข้อทีละข้อไปครับดอลลาร์เริ่มมีการยก high ยก low ตัวนี้สวยสนับสนุนทองคำในการลงได้ยิวพันธบัตรอายุ 10 ปีขยับปรับตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือ 4.1% และยังไม่ได้สะท้อนถึงพละกำลังฝั่งขา sell ออกมาตัวนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนทำให้ราคาทองคำนั้นสามารถลงต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันแสดงว่าวันนี้เลยเนี่ยนะครับนักลงทุนครับเงื่อนไขเดียวเลยที่ราคาทองคำจะลงต่อก็เป็นเงื่อนไขที่ว่า 1ตรงบริเวณ 2,159 นี้ถ้าราคาทองคำอยากจะลงจริงๆคุณจะต้องลงแล้ว ในช่วงเช้าๆนี้เลยเหรอคุณครับถูกครับถ้าทองจะลงต่อจริงต้องลงแล้วนะครับในช่วงเช้านะแล้วเดี๋ยวนักลงทุนดูกันที่บริเวณโลเดิมตรงนี้ครับบริเวณโลเดิมคือแถวๆประมาณ 2,150 กว่าๆถ้าจบจากไลฟ์สดของเราไปราคาทองคำเริ่มมีการปรับตัวลงแล้วลงไปเรื่อยๆค่อยๆซึมไหลลงอย่างช้าๆหลุด 2,152.57 ลงไป คนที่มีไม้ sell หรือว่าคนที่ได้ไม้ sell มานักทุนสามารถรอลุ้นนะครับ run กำไรได้จนถึงประมาณ 2,140 เลยนะครับแล้วก็ลึกไปกว่านั้นอีกก็คือ 218.69 ห่างจากบริเวณกราฟปัจจุบันเนี่ยประมาณเกือบ4,000 จุดด้วยกันแต่อย่าลืมนะต้องดูกันตามเงื่อนไขด้วยว่ามันจะลงจะหลุดจากบริเวณ low เดิมไหมถ้าหลุดเนี่ยมันจะยิ่งมีแรง sell เข้ามาอย่างมากเลยครับตอนนี้แรง sell อาจจะยังไม่กล้าเข้ามากเท่าไหร่เพราะอะไรเมื่อวานนี้เพิ่งจะส่งสัญญาณวันนี้เขาจะรอการ confirm สัญญาณก่อนถ้าทองยังขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเขาค่อยไปถล่ม sell กันอีกรอบหนึ่งครับทุกท่านครับนี่คือเงื่อนไขนะฮะสำหรับฝั่งของขา sell นะดังนั้นตอนนี้คนที่บอกว่าคุณผมได้ไม้ sell ตั้งแต่ด้านบนมาเลยเนี่ยมันถือต่อได้ไหม จากบนสูงไหมถ้าเกิดว่าเป็นบนแบบสูงสุดๆเลยเนี่ย นักลงทุนจะมีจุดประกันความเสี่ยงอยู่ที่3ตัวเลขตัวนี้ครับถ้าราคาทองนั้นไม่สามารถที่จะย้อนกลับขึ้นไปเกินจาก3ตัวเลขโซนสีน้ำเงินด้านบนซึ่งก็เป็นแนวต้านสำคัญคือ 2163.46 2167.85 และ 2172.27 ถ้าทองวันนี้ไม่ได้เข้ามาย่างกรายในโซนสีน้ำเงินตรงนี้เลยแปลว่านักลงทุนที่ได้ไม้ sell มายังสามารถถือได้หรือต่อให้คนที่เพิ่งจะกด sell ไปตรงนี้ตอนนี้เวลานี้เลยถ้าทองคำไม่ได้ย้อนกลับขึ้นไปสู่บริเวณโซนสีน้ำเงินด้านบนก็แปลว่านักลงทุนขา sell ทุกคนนั้นจะยังสามารถรอลุ้นในการลงต่อได้นั่นเองนะครับบางคนถามต่อครับสำหรับขา buy นะว่าเอ๊ะคุณครับถ้าเกิดบางคนเขาเริ่ม sell แล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นการสวนเทรนไปหน่อยเหรอครับ จุดเริ่มต้น ของการเป็นเทรนขา buy ที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นจากการที่เคยสวนเทรน sell ลงมาดังนั้นการเริ่มต้นที่จะกลับไปเป็นขา sell ที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเริ่มต้นจากการสวนเทรนขา buy ที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับดังนั้นถ้าวันนี้ทองคำไม่ได้ขึ้นเกินโซนสีน้ำเงินตรงนี้ แปลว่าขา sell ยังสามารถเทรดได้ถ้าหลุดทะลุนะครับหรือว่าได้กลับมาแตะที่บริเวณกล่องสีน้ำเงินแปลว่าขา sell นั้นเริ่มที่จะมีความเสี่ยงครับนักทุนจะต้องเตรียมตัวพิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนเลยนะถ้าใครที่เทรดสั้นๆส่วนใครที่ได้ออเดอร์ตรงนี้มาก็อย่างที่บอกครับคุยตามเงื่อนไขถ้าทองไม่ได้ย้อนกลับขึ้นไปเกินโซนน้ำเงินตรงนี้ไม่ต้องปิดสำหรับไม้ sell นะรอ run กำไรต่อได้เลยครับอันนี้คือการสรุปฝั่งขา sell ทั้งหมดทีนี้มาสรุปฝั่งขา buy ขา buy บอกว่าคุณครับ ขา buy เนี่ยมันยังลุ้นได้ไหมพอดีว่าพี่ติด buy อยู่ 2,180 เลยครับต้องบอกว่ายังพอลุ้นได้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ขา buy เนี่ยเรามีแนวรับแค่นิดเดียวนะตรงไหนครับ2140กับ118ไม่ใช่ครับขา buy เนี่ยเราเหลือแนวรับแค่ low ของเมื่อคืนนี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่ลงมาแตะแล้วมีการดีดสลับกลับขึ้นไปเนี่ยเกือบพันจุดนะครับตั้งแต่ 2,150 ต้นๆเมื่อคืนนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่ายังมีแรง buy หลงเหลืออยู่บ้างใน time frame ใหญ่ๆครับนักลงทุนครับขา buy ยังไม่ยอมนะแต่ถ้าเกิดว่ายังไหลลงมาและยังหลุด 2152.57 ตรงนี้ลงไปอีกแล้วก็อันนี้แปลว่าขา buy เนี่ยในโครงสร้างใหญ่ๆเขาจะเริ่มไม่รับกันแล้วนะครับนักลงทุนครับทองมันถึงจะไหลได้ดังนั้นคนที่ติด buy อยู่ที่บริเวณด้านบนกำลังพิจารณาว่าฉันจะ cut ไม้ทิ้งดีหรือเปล่าแล้วตอนนี้ฉันเครียดมากเลยนะเมื่อคืนฉันติดลบนะหลังจากที่ไม่เคยติดลบเลยมาก่อนหน้านี้ก็ดูแค่ low เดิมของเมื่อคืนถ้าไม่ได้ลงถึงแปลว่ารอได้แต่ถ้าลงแล้วหลุดไปมี time frame 1ชั่วโมงปิดตัวต่ำกว่า low ของเมื่อคืนนี้เมื่อไหร่แล้วก็อันนี้อาจจะต้องเตรียมพิจารณาในการแบ่ง cut ตัดขาดทุนบางส่วนเลยนะครับนักลงทุนครับไม่อย่างนั้นมันจะมีความเสี่ยงครับแล้วจะถามต่อว่าแล้วหน้า buy มันจะกลับมาตอนไหนล่ะคุณครับหน้า buy เนี่ยมีแนวต้านขวางแค่3ตัวนี้เท่านั้นนะครับก็คือ2 1 6 3 6 7 และ 72 ถ้าบริเวณโซนแนวต้านตรงนี้ สามารถผ่านทะลุขึ้นไปได้คือหน้า buy กลับเลยคนที่ติดต่อให้ติด buy อยู่บริเวณยอดดอยเลย2195เนี่ยก็ยังมีโอกาสในการลุ้นได้นะครับนักลงทุนให้หลักในการดูเอาไว้แบบนี้เลยนะพี่ๆนะทุกท่านพอจะตามทันอยู่นะครับแล้ววันนี้ถ้าไม่มีของเนี่ยเราควรจะเทรดหน้าไหนมากกว่ากันล่ะครับคุณครับเป็นคำถามสุดท้าย สำหรับคำถามสุดท้ายผมให้น้ำหนักว่าเราอาจจะต้องโฟกัสทางฝั่งของการ sell ก่อนนะถ้าฝั่งของการ buy ถ้าเราจะกลับมาเทรดหน้า buy จริงผมอยากจะให้ราคาเนี่ยมันไปอยู่ในกล่องน้ำเงินก่อนหรือไม่ก็ขึ้นทะลุกล่องน้ำเงินไปมันจะได้ buy กันแบบปลอดภัยหน่อยมันปลอดภัยยังไงคุณก็การกลับไปยืนเหนือโซนสีน้ำเงินด้านบนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าอ้าวขา sell วันนี้สู้ไม่ได้นะเมื่อวานเนี่ยต่อให้ทำสัญญาณ sell เนี่ยแต่ว่าสัญญาณการยืนยันของเขาที่จะต้องเกิดในวันนี้เนี่ยมันทำไม่สำเร็จครับแปลว่าขา buy ยังลุ้นได้แต่อย่างตอนนี้นักลงทุนครับมันอยู่ต่ำกว่าโซนสีน้ำเงินตรงนี้ผมก็เลยอยากจะบอกกับนักลงทุนว่าถ้าเขาไม่ได้ขยับปรับตัว กลับขึ้นไปด้านบนเนี่ยเน้นเด้งขึ้นและ sell กลับลงมาก่อนน่าจะดีกว่าครับโอเคนะนี่คือการสรุปประเด็นทองคำทั้งหมดครับนักลงทุนประจำวันที่13เดือนมีนาคมนะครับขอบพระคุณครับผม